ปืน
เฮ้ย
ขายบัตรทองบุญแสนหนึ่ง
กูมีปืน ชิบหายเดียวเฮียเฮีย
คนปากอีอี
กูว่าแล้วว่าแล้วว่า
ขนาดพูดจูยังว่าไม่คุย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ต้องรีบอุ้ยชิบ ปีนปีนโอ้
พูดไม่เลย
ชิบ เฮ้ยเฮ้ย
คนเราเวลาพูดถูมากมัน
ตอนนี้มันโอ้โห ดูดิ
มาไปมันติด
เบ่งโคตรสูงเลยโอ้โห
พูด
ยังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้สูงมากตรงนั้นมีหลังคาอยู่ ดูชิบโดด โดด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  โอ้ย ตรงนี้แมงมุมเต็มเลยว่ะ ตรงไหนดูวะ อะไรกัน ชึบฮุบ เอ้ย เออ เฮ้ยใครเป็นวะ แล้วโทษดีวะจงใจหัวหน้าบัวลูกอือเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่นี่ นี่นี่นี่ก็ดีกว่าแล้วนะว่าครับนักโทษแหกคุก
จะตามหรอก
ว่าไงเนาะ
เวลาเบิ่งมันก็ให้
ฮุบ
ที่ทำงาน
ไหนวะ ฮุบ ชุบโอ้โหโอ้โหปีนปีนปีนตรงนี้ก่อน ปีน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 
เรา
ฉันต้องรีบกลับไปที่ เออ สมุดใต้น้ำฉัน
ชอบขอตาม
เอาทิ้งนี้ก่อนทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งเลยดีวะโอเค ไปสิไปเลยไป ไหนวะจำได้ว่าตรงนี้ดีวะ อยู่ไกลจำไม่ได้เลย ฉันจำได้ตรงนี้แถวนี้ตรงนี้หาแล้ว แต่ก่อนเขาไม่เคยเอ้ยใครว่าน่ะนะ ไม่เลยวะ เลยวะ มันเปล่าใช่ไหมใครใครใคร ไม่ได้นะ
คือ
เฮ้ยใครน่ะใครวะ
มันจะไม่มีวันมืด
ฮุบ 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 ผม
แต่ก็
หายใจไม่ออก
พูดเลยโทรมาได้ ผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ้โห
โทรมาได้
เกือบตายเลยเนี่ย
พูดกันอยู่เลย
โอ้โห
เขาบอก
โอ้โหมีดาบอะไรวะ นี่ไงดาบ
คุยดีกว่าเลย คือว่า
โอ้นี่ไงดาบนี่ไงดาบเดี๋ยวเราจะแล้วไปเอ้ยออกไปเออ ไป ไปโอ้ยแค่นี้ก็
อะไร
ไอ้ ฮุบ
รักกับเพื่อน
ไปไปไป
ระเบิดแน่
บุ๊บ
ไม่โดนการระเบิด
บุ๊บ เออ กลับไปก่อนกลับไปก่อนโตขึ้นแล้ว โตขึ้นแล้วโตขึ้นแล้วดูตัวนี้ไป ดาวด้วย ขับก่อนแล้วกัน กี่ตัว
เรื่องอยู่เฉย
อีฟันไม่ฟันไปอ้า สวัสดีครับเออ
เออ หายเลย
เออสวัสดีครับเออ
เลย
เออฟันไม่
เออไอ้คนนี้
ไปแล้วเลยไปแล้ว
ช่วยสองพันสามพันห้าพัน ช่วยเพื่ออะไร
เดี๋ยวมาตูเออเดี๋ยวมาเจอมอนเตอร์ไข่
ของเอง ช่วยอะไร สามสภาผู้บริหาร
ปุ๊บ ปุ๊บ
สงสารมัน
ปุ๊บ ปุ๊บ เออนอนนอนนอนก่อน ขอขอ
ไอ้คนแบบมันมีโค
โอ้ตื่นแล้วเฮ้ย ทำไมสภาพบ้านฉันไม่เห็นสภาพบ้านเป็นอย่างนี้วะ โอ้โหทำไมสภาพเป็นอย่างนี้วะ อือเฮ้ยเอาตัวตัว แอะแอะแอะ เฮ้ยดับเฮ้ยเฮ้ย รู้สึกขยับตัวไม่ได้ เออเออ แค่ส่งแกไปที่อื่น
มันมาอยู่ด้วยกัน
เอ้ยพูดว่าอะไรจะไร้สาระฮะ
มาอยู่ด้วยกันไอ้คน
ที่นี่มันที่ไหนวะ
ปีหนึ่ง
โอ้โห
ผู้หญิงมัน
ต้นซาบาน่าเต็มเลยน่ะมีแกะด้วยเหรอ
มัน
เย็ดเท่โคตรเท่เลยว่ะ
อยู่ได้
โอ้โหเฮ้ยเวลามาหรือเปล่าแถวๆนี้
เห็น ทีนี้
เจอแต่ในลามะสีขาวน่ะ นี่อยู่ในหมู่บ้านเจอแต่ลามะ โอ้โห ที่นี่มันไกลมากเลยนะเนี่ย
บอกว่าปีหนึ่งไม่ได้
หาที่นอนดีกว่า
ปีที่
โอ้โหเอ๊ะตรงนั้นมันเขียวๆแปลกๆว่ะ โอ้โหอยากเท่เลยว่ะ
ผู้หญิงนี่มัน
โคตรเท่ ตอนนั้นมีแกะด้วย โอ้ยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันจะได้เหรอวะไม่มีดาบไม่มีอะไรน่ะ เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยโอ้โหไม่มีบันไดด้วยต้องปีนไปเหรอเนี่ย เธอต้องปีนไป ชึบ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  ชึบชึบ เออ เออ ฮึบเออ โอ้ย ตกแล้ว ฮุบ ฮุบชึบชึบชึบฮุบ ปีนปีนปีนฮุบ ฮุบฮุบชึบโอเค ขอได้เลยแล้วกันตัวนั้นคืออะไรวะ ฮุบเอะเอา โอ้ยสบายตัว แก่แล้วละ แก่จะตอนคืนแล้วสิ หาที่นอนก่อนดีกว่า เอ๊ะ สร้างบ้านทำตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยสร้างบ้านทำตรงนี้ก่อนดีกว่า ชึบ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 ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าชึบชึบ โอ้โห มืดมิดแล้วเนี่ยโอเค เอาทิ้งดีกว่า เท่านี้ก็นอนได้แล้ว โอ้